เข้าไปในถ้ำลูกชี้ไป
เขียนว่าอะไร เขาทำ ห้ามนำของเซ่นไหว้มาไว้บริเวณนี้ โอ้ ต้องเข้าไปข้างในใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรอ่ะ
อันตรายอ่ะแม่
ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ หรือเราต้องขึ้นไปเหรอ
แถวนี้อันตรายอ่ะ
ไม่อันตรายหรอก ขึ้นไปอีกไหม
ขึ้นไปอีกดิ
ฮะ เนี่ยขึ้นไปอีก ขึ้นไปปุ๊บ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 
กลัวน่ะ
ปีนได้เหรอ ปีนได้เหรอ
นี่ ใช่ดิมัน
หึ
น่ากลัวนะสูงเกินน่ะ
สูงเกินแล้วกล้าไปปะล่ะ
น่าจะไปดิ
ตอนนี้เราขึ้นมาแค่ระดับเลเวล1เองนะ
เลเวล 1
ใช่
Game over.
วาดรูปอะไรคะ
บอล
ฮะ
ลูกบอล
ลูกบอลเหรอ ลูกบอลอะไรคะ ฮะ
ลูกบอลเตะบอล
ไหนดูหน้าหน่อยดิคะ อี น่ากลัว โชว์ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่อะ ฮะ สนุกไหม เชเปียกชีเปียกลูกพอแล้ว
หนูจะเปลี่ยนชุดอ่ะ
เอาเปลี่ยนชุดอีกแล้วเหรอ เปลี่ยนทั้งวันเลย
เก็บไปหลายรอบแล้วค่ะ
อะไรคะ
เก็บไหม
โอ้ยหอยเยอะเลย เอาไปทำอะไรคะหอยเนี่ย
เอาไปวาดรูป
โอเคค่ะ เก็บเอากลับบ้านนะคะ หอยเอากลับบ้าน เสร็จแล้วไม่เล่นแล้วโอเคป่ะ โอเค เสร็จแล้วไม่เล่นแล้ว
กลับบ้านแล้วนะคะทุกคนชิกลับยังคะลูก
กลับแล้วแต่เธอยังไม่กลับเลยอ่ะ
กลับแล้วเนาะ อ๋อป่ะป่ะอ่ะไปตามโชว์มาดิ
โชว์ โอเคยังกลับบ้านได้แล้ว เออไปเอาของเล่นลูกมาก่อนปะ ไปขอน้องมาปะ อยู่นู่น ปะ ไปเอาของเล่นมา
Run. Run.
ไปกลับกันได้แล้วลูกปะ ขึ้น กลับเอาถือไปให้แม่
Run.
ไม่เกียมเลยดูดิ ดูไม่ได้เลย กลายเป็นเด็กกระโปโร
ตายแล้ว กลับแล้วนะคะ
ใช่ฉันเล่นทะเลเสร็จแล้ว
โอเค ชิกลับบ้านแล้วนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่ค่ะแต่หนูน่าจีบหมดแล้วว่าหนูอยากแต่งหน้า
โอ้ อ๋อค่ะเอาเลยค่ะแต่ไอ้นั้นไม่ต้องปาดหรอกค่ะเดี๋ยวมันเปิดไม่ต้องปาดอันนั้น